เบ็ดของเฮานะครับ บรรยากาศไปใส่เบ็ดนะนี่พี่น้องครับหลังแรกนะครับนี่บรรยากาศนะครับกบตีตัวนั้น อ้าวเขาท่าแล้วน้อง เป็นนะครับ หมานครับหมานเนี่ย ตัวแรกนะครับของฤดูกาลฤดูกาลใหม่นะครับกบไหมนะครับนี่ ปลาทูปลาทูปลาทู ที่การปลดนี่ครับบอกเลยครับสวยๆนี่ตัวมือนัดใหญ่นะครับนี่ ปลา ทู นะครับ สวัสดีครับมาพบกับนัดบ้านเฮานะครับตามเคยนะครับเช่นเดิมนะครับมื้อนี้นาสิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดกบนะครับลองฤดูกาลใหม่ของปีหกหกนะครับ เป็นช่วงแรกที่น่าจะได้ออกไปใส่เบ็ดกบนะครับช่วงนี้กับว่าท่าน กับว่าท่านได้ความมีไผไปใส่นะครับช่วงนี้ ตอนนี้ได้ใส่ไฟมาแยงเจ้าของนะครับเพราะว่า มันบรรยากาศมันก็มืดนะครับมืดค่ำแล้วเลิกโรงเรียนมาค่ำนะครับสอนเด็กน้อยอยู่ครับสอนศิลปะเด็กน้อยนะครับ เดี๋ยว นัดที่ไปขุดเงี้ยนะครับแล้วก็ไต่ไฟใส่เบ็ดนะครับใส่บ่หลายนะครับวันนี้ครับทดสอบเบิ่งว่ามันมีกบบ่นะครับ จาก ยี่สิบหลังนะครับยี่สิบ สามสิบหลังนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันมื้อนะครับว่าสิมีกบติดเบ็ดเฮาบ่นะครับ เดี๋ยวสิพัดยามตอนยามมื้อคืนพร้อมนะครับว่าสิมีกบมากินเบ็ดเฮาบ่ โอเคครับเดี๋ยวเฮาไปขุดเงี้ยนะครับขุดเงี้ย อาจจะฟ้าวในจักหน่อยนะครับเดี๋ยวสิถ่ายตอนที่ไปใส่ให้เมืองเลยครับว่ามีหมายใดแน่นะครับ ได้รุ่นบ่นะครับเป็นตะมานบ่นะครับ เดี๋ยวพี่น้อง ไปติดตามกันเลยครับเดี๋ยวนัดขุดเงียจักน้อยนะครับขอเวลาขุดเงียจักน้อยนึง ครับพี่น้องมาหาเงียนะครับ ได้เดือน ครับพี่น้องครับนี่นะครับเบ็ดของเฮานะครับ บรรยากาศไปใส่เบ็ดนะครับใส่ไฟใส่ ใส่อยู่ใกล้บ้านเจ้าของนะครับนี่ เอาลงไปนี่เลย ฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศหลังแรกของเขานะครับ ในการปักเบ็ดกบ ไปพี่น้อง ไปแล้วอีน้องผู้คุยอยู่นะน้องผู้คุยไปแล้วครับ ผู้คุยไม่หากัดกบหน่อย นะพี่น้องฮอดหมองมันแล้วนะครับ อ่ะ นี่ปลาเนี่ยพี่น้อง นี่ปลาเนี่ยเออ จึ๊บ โอ้ซื้อซื้อซื้อ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองมันนี่นะครับพี่น้อง พี่น้องครับหลังแรกนะครับนี่บรรยากาศนะครับ จะใส่ตรงนี้เลยนะครับพี่น้องนี่นะครับ นี่ ปลาหมกหมก ใส่ลงไป ปลาลุกๆนะครับนำลงปลา อ่ะ เอานะพี่น้อง อย่าปล่อยนะครับใส่ตำๆมาใส่มันนี้อีกหลังนึงนะครับนี่ เชิญครับการติดตามตอน ใส่กันครับ เอาพี่น้องใส่ตรงนี้แหละปั๊บ เรียบร้อยไป นี่ เดี๋ยวน่าจะใส่ข้างในก่อนนะครับลึกๆนะ พี่น้องทางที่สองได้ นะครับทางสองเดี๋ยวไปข้างหน้า นี่ใส่ที่ทีน้อยนะครับตัวนี้ อ๋อ หลังสามใส่นี่นะครับพี่น้อง เอานี่ ใส่นี่ เอาพี่น้องหลังนึงอยู่นี่นะครับเลย ครับ เอาหลังนึงเป็นหน้าปลา ไปพี่น้องนะครับได้เวลายามเบ็ดนะครับตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดกันเลยครับพี่น้อง ปุ๊กคุยดิซุย ไปก่อนแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเมืองหลังที่หนึ่งกันเลยนะครับ แต่มีบ่อยเนาะพี่น้อง กบ ปีนี้นะครับแรงคักนะครับแรงคัก ฝนตกแถบแถบแถวนี้นะครับอึ้งพึ่งมาห้องมั่งใดๆนะครับ ไม่รู้ว่ากบมันใหญ่ไปนะครับ มุกก็มี <coughs> ดำตับเป็ดอืม โอ้นี่นั่นครับพี่น้อง ฤดูกาลบ่เนี่ย ครับกิ้งกือทองเนี่ย อ๋อ ทุกทีกิ้งกือทองออกออกนะครับมันก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ไปพี่น้องเบื้องหลังแรกนะครับ อ๋อพี่น้องเอามาหลังท่านนี้นะครับเอาใส่ไป อันนั้นเงียบเบิดนะครับนะ ยังไม่หมด พี่น้องกบตีตัวนั้น อ้าวขอท่าเลยพี่น้อง กบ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 นะเดี๋ยวนัดใส่เงี้ยท่านนี้ครับนะครับ เงี้ยเพิ่มเติม อ่า เดี๋ยวใส่เงี้ยกันครับ เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติม เพิ่มเติมเต็ม ให้มันเห็นใหญ่ๆแน่นอนนะครับ ก็จะมีกบมากิน ฮะพี่น้อง อืม นี่สีหอยตัวตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปหลังต่อไปครับพี่น้อง อ่ะ น่าพี่น้อง ตัวแรกนะครับของฤดูกาล ไม่เป็นยังไงครับพี่น้อง อืมเจ้าเลยครับ นะครับ กบใหม่นะครับฤดูกาล เป็นนะครับ นะครับ ฤดูกาลใหม่นะครับกบใหม่นะครับ กบใหม่ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการปลดนะพี่น้อง งามนะครับ รุ่นประมาณ นี่ก็นิ้วโป้งจักหน่อยนึงนะครับ มาทดสอบกันสิครับมือนี้ว่ามันมันสิได้บ่ได้อีหลีพี่น้อง ถ้าได้รุ่นนี้จักสิบตัวนี่ก็โอ้บ่ธรรมดานะครับนี่ เอาครับนี่ ที่การปลดนี่ครับบอกเลยครับ ปลดปั๊บนะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราหักขานะครับใส่ของไว้นะครับ เอาใส่ของไว้นะครับพี่น้อง ปั๊บ อ่ะเดี๋ยวเราใส่เงียไหมพี่น้อง ใส่เงียไหม อ๋อ ลองมานะครับ มายามเบ็ดกับมาน้ำนี่ครับ สามบอยนะครับนี่เอาน้ำมาซุปไปมา โอ้ย มันก็มันก็มี นะครับ มาทำไมเอาไปเอาใหญ่หลังมุกมี โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปติดตามหลังไม้นะครับผมไป เอาพยายามหลังไม้กันพี่น้อง เดี๋ยวผมไปทางนี้นะครับ โอ้เงียบเบิดพี่น้อง สงสัยห้อยติดนะครับ ติดแล้วหลุดนะครับ ไป พี่น้อง เอา เดี๋ยวเมืองหลังไม้กันครับใส่เงี้ยนะครับใส่เงี้ยก่อน เมืองหลังไม้กัน โอ้พี่น้องของเทียแล้วบ้านี้ นี่ เป็นได้พี่น้องเป็นได้นะครับโอ้ จึกป้า โอเคนะพี่น้อง ออกมาแต่ปลาสงสัยนะครับ อืม ครับ อืม เมืองใส่นะพี่น้อง กำลังงามนะครับหัวเขียวนะครับตัวนี้ กบหัวเขียวนะครับ โอ้ฤดูกาลเขาไหม ตัวที่สองนะครับพี่น้อง ถือว่าเขาทานะครับนี่ อ่า ครับ ครับเรียบร้อยนะครับ นี่โอเคครับเดี๋ยวเราเอาใส่ของนะครับพี่น้อง โอ้มันมันมันอ๋อ สงสัยมันออกมาจากแถวๆนี้พี่น้องอาจจะมีนี่นี่งูนี่ นะครับประมาณนี้นะครับนี่นี่ อาจจะเป็นประมาณนี้ อ๋อใส่ของ นะครับใส่เงียนะครับพี่น้องใส่เงียแล้วก็ พยายามล้างไม้ครับ เพื่อมันโศกมันมานะครับทางบนไปติดตามลองติดตามมึง ไปพี่น้อง ไป ไปลุ้นกันสัตว์เบ็ดเฮาอยู่ทางไหน มีบ่เนาะพี่น้อง บ่มีนะครับไม่มีอะไรนะครับ เอาเอามาทางพี่ไป เมืองทางพี่พี่น้อง มาลุ้นกันดู นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อ้าวพี่น้องพี่น้องกบน้อยติดอีกแล้ว นะครับ โอ้โหใส่กำลังงาม นี่พี่น้อง เนี่ยเป็นได้พี่น้อง ตัวที่สามของเขาเนี่ยครับมือนี่ นะครับ ตัวที่สามโอ้ใส่บ่ธรรมดานะครับ รุ่นปนแซบนะครับ ครับโอเค นะครับ แง่แบบไหนซ้ำในปูมือนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเขา เอาใส่ของเขาแล้วก็ไปติดตามหลังต่อไปครับพี่น้อง ไปพี่น้อง หลังต่อไปเลยนะครับ ตัดใส่ปลาพี่นะมาเมืองนะครับมันมีอย่างบ่ โอ้พี่น้องเบ็ดติงยุด โอ้พี่น้อง กบไง ปลาพ่อแม่กบพี่น้อง ปลาตัว ปลาถูปลาถูปลาถูน้อง อืม มันน่าบุคุยบุคุย ปลาพี่น้องมือมือกับตัวมัน น่ะ ไงนะครับ พี่น้องหมานคักหมานเนี่ย ปลา ตัว ปลาใส่นะ อืม กบธรรมชาตินะพี่น้องคุณนะปลานะเลี้ยงไม่เบิดเลี้ยงนะครับผมบู เขาใส่ว่าสิพ่อยังไงนี่พี่น้อง ปลาโถปลาโถ กบเก่านะครับนี่ เจอกบเก่านะครับพี่น้อง ปลาดหมานครับตัวนี้ ใส่งามใส่งามเดี๋ยวผมปลดไว้ได้ครับพี่น้องพี่น้อง โอ้ พี่น้องมั้ง นะครับ เห็นนะครับ ไม่ธรรมดานะครับมาพี่น้องมึงใส่ เป็นยังไงครับ อืมกบตัวนี้ นะครับ มันธรรมดา โอ้ กบเก่านะพี่น้อง ติดเบ็ดนะครับสุดยอด อืม เรามาทำการปลดนะครับ อืม อืม เรียบร้อยพี่น้อง ป๊าดใส่นะ มองโตนะครับ ธรรมดา อืม เอาเราหาขาใส่ของนะครับ ตัวใหญ่แห้งนะครับ โอ้พี่น้องเอา เอาพี่น้องเห็นนะครับ โอ้โหไป โอ้ ธรรมดานะครับเต้นคุณยูคุณยูเลย กบใหญ่ นะครับ โอ้ ไปถือว่ามานะครับพี่น้องใส่เงี้ยแล้วก็สิไปล้างต่อไป โอ้เสียกินฟุยนะพี่น้อง คำมาซานี่มึงเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอา ไปต่อไปครับ ไปล้างต่อไปครับ มองกัน มามียังบ่นะครับ อันนี้บ่มียังนะครับนี่มีอะไรกินนะครับเนี่ย ปลา ใกล้ๆกันนะพี่น้องอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอ้ หลังนี้อย่างน้อพี่น้องข้างปลาใหม่คน ข้างปลาหยาอยู่เลย เดี๋ยวใส่เงียนะครับพี่น้องเปลี่ยนเงียไหม มาไป ล้างไหมพี่น้อง อุ้ย ยังล่ะ หมดเงียนะครับ อันนี้หมดเหยื่อนะครับเนี่ย ไปล้างไหมพี่น้อง อย่างรวดเร็วโอ้เบิดเงียดีนะพี่น้อง เบิดเงียเบิดเงีย ปลาหรือยังไง เบิดเงียดีนะครับ ปลาน้อยมาโดดกินมั้ ไปพี่น้องล้างต่อไป นี่ ใหม่ๆนะครับนี่ อีปุ๋ยมันมาโดดใส่มันอย่างมุดนี่ กบบ่หรือยัง นะครับรุดนะครับ อืม ไปไปพี่น้องล้างไหม ล้างต่อไปว่าเขาจะมาเนี่ยบ่โอ้ล้างนี่กะ ใช่ละดวงเบ็ด ต้องห้อยหมา นี่ปุ๋ยแถมมาลุยนี่ อ๋อพี่น้อง ไปล้างไหมครับผมไป ล้างไหมล้างไหม โอ้หมดแล้วเด้อครับพี่พี่น้องหมดละ นะครับ อันนี้ก็ถือว่า ในกบใหญ่นะครับหมานละ ซุ่มนี้มันเงียเบิดนะพี่น้อง ไม่รู้ว่ายังมากินนะครับ แต่ว่าเงียเบิดนะครับ ใส่เงียนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นติดตามยามมื้อเช้าอีกทีนึงนะครับ ว่าเขาจะได้ยังบ่นะครับ ไปพี่น้อง มาดูกัน หลังที่ใส่ไว้นะครับ ปุ๊บ ไปเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรอหยาบยังเมื่อเช้านะครับมันนี้ใส่เงียเสร็จเรียบร้อย เดินทางกลับนะครับอ่า สวัสดีครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศนะครับมันนี่เช้าแล้วนะครับตรงตะเบนกำลังจะขึ้นนะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งเติบนะครับนี่ ฝนตกแห้งนะครับ น้ำโมหลายคักนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับในการยามเบ็ดกบนะครับยังมาเสาไป พี่น้องไปซุ่มความหมันนะครับว่าเราจะได้กบใหญ่โตนะครับเมื่อคืนนี่ได้กบใหญ่นะครับกบเก่ากบเถ่านะครับ หนึ่งตัวนะครับที่เหลือก็เป็นกบน้อยนะครับ ประมาณห้าหกตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปเมืองตอนเช้าเฮานะครับว่าเขาจะได้จักตัวนะครับ ไปติดตามกันพี่น้อง นี่เลยครับพี่น้อง เอ๊ะพี่น้องโอ้ วงหลังสุดนะครับบ่มีนะครับ นี่นี่น้องครับน้ำท่วมนะครับพี่น้องลอยลงลงแล้วนะ นี่อ่ะหมานอยู่นะครับนี่ อืม พี่น้องมังไส้ ว้าว ซับนิ้วโป้มือนี่ครับ ครับ ถือว่าโอเคนี่ ใส่งามนะครับตัวที่หนึ่งของตอนเช้านะครับนี่ ว้าว โอเค ปั๊บนัดเอาใส่ ถูกมัดเลยครับ
โอ้ไม่มีอะไรนะครับ
ใส่ของใส่สนะใส่ตัวใส่ของนะครับ
เหมือนเมื่อคืนอ่าหลังนี้คือยังกันนะครับเมื่อคืน อ๋อพี่น้องพี่น้องกบติดตัวนั้นโอ้ว้าว ว้าว ว้าว เฮ้ย ปุ๋ยแรงใส่กบ โอ้พี่น้อง กบติดนะครับ เมืองไอ้ปุ๋ยนะ โอ้ยเห็นได้บ่ได้เห็นเขียดหน่อยบ่ได้ครับปุ๊บไล่อย่างเดียว เห็นไหมครับพี่น้อง ปุ๋ย โอ้พี่น้อง นะครับ ตัวที่สองของตอนเช้าพี่น้อง โอ้ลอง ใส่เบ็ดกบใหม่นะครับฤดูกาลปีหกหกฮะ จัดว่าหมานนะครับนี่ เอา ใส่ของนะครับพี่น้อง เอาไปล้างไม้พี่น้องเมืองตัวมันโอ้ใส่งาม ใหญ่ก็ในปูมือน้อยนึงนะครับใส่สวยนี่ปูมือนัดใหญ่นะครับนี่ โอเคปั๊บนี่
ครับพี่น้อง
ผลงานของเขานะครับซึ่งเมื่อคืนยังเสาร์นะครับนี่ คือกบนะครับฤดูกาลใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นกบเก่านะครับตัวเมื่อคืนนั่นได้นะครับนี่ ใหญ่เฮียงนะครับเลี้ยงหุยน้องขานะครับคุณ เก่าเฮียงนะครับจนเลี้ยงคักเลี้ยงเนี่ย ต้องใส่ออกง่ายไม่จะทั้งไหนบ่ครับ นะครับ พ่อแม่กบเลยทีเดียว มันใส่เงียบตัวนี้เขาก็โอ้บ่ธรรมดานะครับนี่ ประมาณสองตัวสามตัวโลนะ สองตัวโลสามตัวโลนะครับสองสองตัวครึ่ง โอ้เอา นะครับนี่ตัวที่หนึ่งนะครับถือว่านับหนึ่งตัวตัวใหญ่ ปังนะครับใส่เข้าไปครับปัง บาทมาเมืองตัวน้อยบาทพี่น้อง ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามโอเคมันแข็งแรงอย่างดีวะ ตัวที่สี่นะครับพี่น้องนี่ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าเอา ได้หาตัวนะครับฤดูกาลไหมนะครับสำหรับการใส่เบ็ด ที่เหลือก็เป็นปลาเค็งนะครับนี่ปลาเค็งมื้อเช้านะที่ไปยามมานะครับ สองตัว เดี๋ยวเอาไว้ให้ยายเฮ็ดปนเฮ็ดแก้วก็ว่าไปนะครับ อยู่แบบบ้านๆนะครับวิถีอีสาน โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวนาจิพาไปติดตามเฮ็ดหยังนะครับอาจจะ ไปหาอยู่หากินแบบใดนะครับเดี๋ยวพี่น้องมาติดตามกันได้เลยนะครับผม
ครับฝากพี่น้องที่เขามาติดตามคลิปวิดีโอนะครับของช่องนัดบ้านเฮานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับบ่ควรพลาดนะครับ